สาเหตุที่ไอซ์แบบเลือกทำศัลยกรรมนะคะ ก็เพราะว่า เพราะว่าสรีระเราแล้วก็โครงหน้าเราอ่ะมันยังมีความที่แบบว่าเป็นผู้ชายอยู่แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วเราจะต้องปรับสรีระเราหรือปรับโครงสร้างเรานะให้มันดูมีความแบบซอฟต์หวานมากยิ่งขึ้นก็เลยตัดสินใจที่จะเข้ามาศัลยกรรมค่ะ อันแรกเลยนะคะที่ทำก็จะเป็นการเสริมหน้าอกค่ะเพราะว่าเราเป็นคนชอบแต่งตัวอยากมีหน้าอกก็เลยเลือกเสริมหน้าอกก่อนเลยเป็นอันดับแรกรู้สึกว่าเออ happy นะรู้สึกเราก็ใส่เสื้อผ้าสวยขึ้นมั่นใจมากขึ้นค่ะก็มีกอกระเดือกแล้วก็เสริมจมูกนะคะที่ทำที่นี่เพิ่มเพราะเรารู้สึกพอใจในผลงานตอนที่เราทำหน้าอกไปใช่ไหมเราก็เลยกลับมาปรึกษาคุณหมออีกครั้งเรารู้สึกว่าเออคุณหมอแบบดูแลเราดีผลงานของคุณหมอก็ปังมากเราก็เลยตัดสินใจที่แบบเลือกที่จะทำที่นี่ต่อค่ะอันสุดท้ายที่ทำเนาะก็คือเสริมจมูกคือเดิมพื้นฐานจมูกเราเลยอ่ะมันโด่งอยู่แล้วแหละแต่แค่ว่ามันยังมีฮัมมีฐานกระดูกอะไรเงี้ยต้องแบบปรับออกเหมือนคล้ายๆเป็นการปรับโครงสร้างให้จมูกของเราดูเล็กดูเรียวลงให้หน้าแบบดูมีความหวานมากยิ่งขึ้นค่ะ มันมีแน่นอนอยู่แล้วศัลยกรรมอ่ะมันก็เหมือนกับเสพติดเนาะยิ่งทำยิ่งสวยยิ่งชอบก็ยิ่งอยากทำเนาะแต่แบบที่สำคัญเลยจริงๆก็คือแบบมันก็เหมือน mission สุดท้ายของเราอ่ะก็คือการแปลงเพศซึ่งอันเนี้ยเราอ่ะก็ศึกษามานานแล้วเหมือนกันปรึกษามานานมากแล้วก็ได้มีการเข้ามาพูดคุยปรึกษากับคุณหมออยู่ก็นั่นแหละค่ะรอใจเราพร้อมร่างกายเราพร้อมเมื่อไหร่แล้วก็คงทำแน่นอนก็คงทำที่นี่แน่นอนค่ะโรงพยาบาลยันฮีร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่มีแผนจะทำศัลยกรรมหรือว่าจะปรึกษาแนะนำที่โรงพยาบาลยันฮีได้เลยนะคะทุกคนเพราะว่าตั้งแต่ไอซ์ทำมาไอซ์มาเริ่มที่นี่ก็คือเสริมหน้าอกใช่ไหมแล้วแบบอนาคตอาจจะจบที่การแปลงเพศคือที่เนี่ยมันครบมากมันมีตั้งแต่ในเรื่องของการปรึกษาเทคฮอร์โมนหรือว่าจิตแพทย์หรือว่าในการศัลยกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับโครงหน้าเกี่ยวกับสรีระของเราเนี่ยมันครบจบที่เดียวจริงๆก็ถ้าใครสนใจก็ลองเข้ามาปรึกษาได้นะคะ